สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปทดลองเล่นเกมแนวลงดันเจี้ยน ฟาร์มของมาขาย หลังจากเปิดทดสอบมาระยะหนึ่ง ตอนนี้เปิดให้บริการจริงแล้ว เข้าเกมมาจะเป็นการสร้างตัวละคร มีให้เลือกทั้งชายหญิง จากนั้นจะเป็นเรื่องราวเปิดตัวของเกม และสอนการควบคุมตัวละคร ในดันเจี้ยนเริ่มต้นนี้ ถ้าเราค้นหาดีๆ จะได้รับเกราะเขียวครบชุด แท่นวาร์ปสีม่วงจะใช้สำหรับหนีออกจากดันเจี้ยน ถ้าเราตายในดันเจี้ยน ของที่ฟาร์มมาจะหายหมด รวมทั้งชุดและของที่ใส่ ได้รับเพียงค่าประสบการณ์บางส่วน เมื่อผ่านโหมดฝึกสอน จะเป็นการตั้งชื่อตัวละคร ทุกครั้งที่ level up ตัวเกมจะปลดล็อกโหมดต่างๆ เพิ่มขึ้น เช่น ร้านค้า ของที่ขาย skin อาชีพ ระบบต่อสู้ การซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอเทมในร้านค้าเริ่มต้นได้แก่ ยาฮิวฟื้นฟู HP ผ้าพันแผลฟื้นฟู HP แต่ใช้เวลาในการพัน และฟืนไว้จุดกองไฟนั่งชิวๆ ฟื้นฟู HP ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ